สวัสดีค่ะดราม่าอย่างหนักค่ะ ชาวเน็ตเรียกร้องให้ลิซ่า Blackpink ออกมาขอโทษผู้เข้าแข่งขันชาวจีนกับปมล้อรูปลักษณ์ค่ะ ดราม่าเกิดขึ้นมาอีกแล้วล่ะค่ะ จากรายการ Youth With You Season 3 ซึ่งออกอากาศในประเทศจีน เมื่อแฟนๆ ได้ออกมาเรียกร้องให้ลิซ่าสมาชิกจากวง Blackpink ออกมาขอโทษผู้เข้าแข่งขันท่านหนึ่ง ที่ชาวเน็ตเห็นว่าเธอ body shaming หรือล้อเลียนรูปลักษณ์ของผู้เข้าแข่งขันคนดังกล่าวค่ะ โดย Liang Sen เขาเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันรายการ Youth With You Season 3 ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุผลที่เขาต้องโกนหัวว่าไม่มีใครอยากเซ็นสัญญากับคนหัวล้าน ก่อนหน้านี้ผมสวมหมวกมาโดยตลอด สวมหมวกมา 3 ปี แต่วันนี้ได้มายืนอยู่กับทุกคนอย่างเปิดเผยค่ะ ที่จริงแล้วผมของผมมันมีปัญหา ไม่ใช่ว่าผมอยากจะโกน ความปรารถนาในชัยชนะก่อนหน้านี้ มันทำให้ผมเครียด และทำให้ผมร่วงจนหมด และผมที่งอกออกมาหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นสีขาวทั้งหมด ผมก็เลยโกนมันออกทุกครั้ง เพราะผมไม่อยากเห็นมัน โดยเหตุนี้ค่ะจึงทำให้ชาวเน็ตย้อนกลับไปถึงเทปรายการเก่าๆ ที่ลิซ่าแซวเรื่องหัวของเขา รวมไปถึงเทปที่วิจารณ์ว่า Liang Sen มีท่าเต้นที่ตลกและเหมือนอีคิวซังค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเธอเองก็ขำไม่หยุดจนทำให้ผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นขำตามไปด้วยค่ะ แฟนๆรายการหลายคนออกมาเรียกร้องให้ลิซ่าออกมาขอโทษ Liang Sen ซึ่งชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นว่าลิซ่าทำไม่ถูกต้อง และแฟนคลับจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างนักร้องที่ชอบและความถูกต้องบ้างค่ะ ชาวเน็ตบางคนให้ความเห็นว่าก็ลิซ่ารู้อยู่แล้ว สิ่งที่เธอทำนั้นอาจเป็นการกระทำที่เสียมารยาท แต่เธอก็ยังทำมัน ลิซ่าเองเป็นคนบอกให้ทุกคนอย่าล้อหน้าม้าของเธอ แต่ตัวเธอกลับไปล้อปมของคนอื่นเสียเองค่ะ